อยากจะกรี๊ดให้บ้านแทบแตกเลยค่ะทุกคนค่ะ คุณพ่อปีเตอร์ได้มาอัปเดตภาพของน้องลิซ่าจาก ELLE KOREA ลงทาง ไอ จี แล้วนะคะทุกคน โอ้โห ปกแบบนี้ ภาพชัดแบบนี้ สีหน้าแบบนี้ ให้สิบไม่หักเลยค่ะ เนี่ยผลงานช่างภาพคนเดิมใช่ไหม แต่ครั้งนี้เขาถ่ายน้องลิสออกมาสวยมาก เหมือนผลงานช่างภาพคนละคนกับคนก่อนหน้านี้เลยนะคะ แบบนี้ล่ะค่ะถึงเรียกว่างานคุณภาพของจริงนะ ภาพก็ไม่เบลอแล้ว แล้วก็แถมความสวยแล้วก็ inner ของลูกสาวเนี่ยคือพุ่ง แล้วก็ shine มากค่ะลูก โอ้ยบอกตามตรง epic นะคะ epic Impact แรงแน่ๆสำหรับปกนี้ อันนี้แอดก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่า ELLE KOREA ฉบับนี้เนี่ยจะราคาประมาณเท่าไหร่ เดี๋ยวถ้าแอดทราบยังไงเดี๋ยวแอดจะมาบอกรายละเอียดให้ทุกคนได้รับฟังกันอีกทีนึงนะคะ แต่ยังไงก็ต้องซื้อเก็บอีกนั่นแหละ เพราะว่าจริงๆเซตนี้คือเมคอัพดีมากทุกคนดูดิ เนี่ยค่อยเหมาะสมกับการเป็นแฟชั่นไอคอน เป็นกรรมการที่จะไปตัดสินงานแฟชั่นอันดัมอวอร์ดที่ปารีสหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยเหมาะสมกับการเป็น global brand ambassador ทั้ง สาม แบรนด์ดัง อย่าง MAC Celine แล้วก็ Bulgari ด้วย คือลุคแบบนี้มันเป็นลุคอินเตอร์ไงทุกคน คือผิวแทนกำแดด shading contour สีนูด โอ้ยครบค่ะ ครบนะคะ ครบลิซ่าสายฝอจัดเต็มจริงๆ แล้วคุณพ่อปีเตอร์เขาก็น่ารักมากเลยนะคะ รีบอวดปกลูกสาวใหญ่เลย ไม่รู้ว่าได้ยินที่แฟนๆกังวลกันหรือเปล่า เรื่องภาพขาวดำแล้วก็ภาพเบลอนะคะ ตอนนี้คุณพ่อปีเตอร์ได้มาอัพลง ไอ จี ให้ทุกคนได้หายข้องใจแล้วค่ะ แล้วบอกเลยว่า inner ลูกสาวในภาพเซตนี้คือปังมากจริงๆ ไม่รู้แหละว่าจะมีกี่ปก แต่ยังไงแอดก็จะซื้อนะคะ เพราะว้าวมาก แล้วเราก็ไม่ค่อยได้เห็นลุคแบบนี้ของน้องลิสเท่าไหร่ด้วยนะ ใดๆที่อยากชมอีกนิดนึงคือแฟชั่น Celine ของคุณพ่อค่ะ แอดชอบมากเลยอ่ะ คือมันมันมันเท่แล้วมันก็แบบวัยรุ่นดีอะค่ะ เหมาะกับน้องมากเลยนะ นี่อยากเห็นเล่มเต็มแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าจะมีทั้งหมดกี่ภาพกันแน่ แต่สี่ภาพที่คุณพ่อเอามาคือว้าวทุกภาพเลยค่ะ คือชอบมาก แล้วใดๆแฟนๆอย่างเราก็ดีใจกับน้องลิสนะคะ ไม่ขาวดำไม่เบลอแล้วนะลูก โอ้ยน้ำตาจะไหลนะ เนี่ยจะบอกว่าถ่ายแบบนี้ก็ถ่ายได้นะ ช่างภาพคนนี้ ถ้าเป็นแบบนี้แต่แรกก็คงไม่โดนแฟนๆตำหนิไปก่อนหน้าหรอกค่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าสรุป ELLE KOREA เล่มนี้เนี่ย คือถ่ายก่อนหรือว่าหลังที่แฟนๆเรียกร้องทางโซเชียลกันแน่นะคะ แต่ดูคุณภาพที่เปลี่ยนไปรวดเร็วขนาดนี้แล้วเนี่ย เหมือนถ่ายหลังเลยนะทุกคน แต่ถ้าถ่ายก่อนนี่บอกเลยว่าตกใจมากค่ะ ตกใจ เพราะว่าผลงานคุณภาพจริงๆนะอ่ะอันนี้คือขอยอมรับเลย ยังไงก็ขอหวีดแรงนะคะ เพราะว่าลูกสาวลูกสายฝอคือสวยมากจริงๆค่ะ ส่วนนิตยสารจะโซเอาอีกไหม ยังไงก็มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ